สวัสดีครับพบกับเพจบ้านจอมแลนอีกแล้วนะ มาค่ะวันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันมาดูเด็กๆเล่นอะไรกัน พี่ปื้มพาน้องมาเล่นนี่แน่ตรงนี้เร็ว เร็ว บัตเตอร์มาทางนี้เร็ว อ่าพี่นิชามารายงานตัวหน่อยเร็ว พี่นิชา สวัสดีค่ะก่อนเร็ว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 มานี่ก่อน เร็วๆมาสวัสดีค่ะก่อน ว้าว เจ็บไหมมานี่มา โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โห <laughs> เฮ้ยเฮ้ยไม่เอารถ no no หิวน้ำแล้วโอ้โหหิวน้ำหิวน้ำทำไงหิวน้ำ แม่จ๋าทำไงแม่จ๋าครับ
ไม่จ้าไม่จ้าครับ
หิวน้ำ
น้ำ
อ่ะ
ถ้าเป็น
อ่าแป๊บนึงนะ
น้ำแล้ว
อ่าไม่กรีดไม่กรีดอ่ะพี่บาสมากินน้ำครับ ฝนก็จะตกแล้วอ่ะมารายงานตัวหน่อยมีใครบ้าง มีใครบ้างอ่ะ อันนั้นใครเสื้อแดงชื่ออะไร เสื้อแดงชื่ออะไรครับ ชื่อน้องปื้มน้องปื้มอายุเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้
เร็ว น้องปื้มอายุเท่าไหร่ไม่รู้
ห้าสิบขวบ
<laughs> น้องบัสกี่ขวบ พี่ปื้มห้าสิบขวบแล้วโอเค อ่ะระวังระวังขอโทษนะคะขอโทษนะคะ พี่ปื้มฟังฟังป้าถ้ามีคนให้หยุด เข้าใจไหมลูกเออถ้ามีคนให้หยุดนะ เออเข้าใจนั่นแหละ อ่ะนินิชามานี่ นิชา นิชาอายุเท่าไหร่คะ ชื่อจริงชื่ออะไรคะ น้องอะไร
ลิชา
น้องนัทอะไร
นะ
โอ้น้องนัทโอ้ my god <laughs> โอ้ my god แล้วน้องบาสมานี่ แล้วน้องนัทนิชาอายุเท่าไหร่แล้วคะ นะ บาสบาสพี่ปื้มพาน้องกลับมาชดชน <laughs> ไปหาชูชูแล้ว บาสมานี่มามา จะเอ๋ใครอยากคนสวย คนสวย คนสวยชื่อนัทนิชาเหรอคะอายุเท่าไหร่แล้วคะ กี่ขวบ สี่ห้าแล้วโอเคสี่จะห้าขวบโอเค อ่ามาดูอะไรนี่จ้าจะมีเด็กชายบัตเตอร์ drift ให้ดูนะ จะ drift น่านน่านน่านโอ้โหโอ้โหโอ้โห drift ให้ดูหน่อย drift ให้ดูหน่อย drift ให้ดูหน่ อย ระวังนะ ไปแล้วไปแล้วเอาขาขึ้นด้วยนะ ระวังนะระวังนะ บัตเตอร์หยุดก่อน หยุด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 
ไม่เอารถเตอร์
เออ หยุดก่อนรอแม่มีรถมาหยุดหยุด บัตเตอร์ให้หยุดก่อนรอแม่มีมอเตอร์ไซค์มา ทำไมแม่บอกให้หยุดไม่หยุดมันมีมอเตอร์ไซค์มา มอเตอร์ไซค์รถใหญ่อย่างนี้เข้าใจไหมลูก เข้าใจตลอดอ่ะไม่หยุดอ่ะ
ฟังคุณนู่น
เออรองเท้าหลุดรองเท้าหลุดใส่รองเท้าก่อน อืมเออไม่เป็นไรปะ
อะไรนู่น
อันตรายนั่นแหละอู้สูงมากเลย อันตรายไหมลูกอืม ไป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 เดี๋ยวอะไรร่วงใส่หัวเร็วๆ ไปเร็วไปเร็วเร็วอุ้ยต่อไปเราจะหนีซอมบี้ไปทางโน้นกันเร็ว อ๋อซอมบี้มาบัตเตอร์หนีหนีหนีซอมบี้ หนีซอมบี้หนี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 มาแล้วเร็วเร็วเร็ว ซอมบี้ตามหลังมาแล้วเร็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 ว ว้าวอย่าไปใกล้มอเตอร์ไซค์คนอื่นนะ โอ้โหขาขึ้นด้วยยังไงล่ะอย่าไปใกล้รถคนอื่นเดี๋ยวชนหยุด รถใครล่ะ รถป๊าป๊าโอเค หยุดหยุดก่อนมีมอเตอร์ไซค์มา งาน ประสบประสบ ลุกขึ้นมาลูก ลุกขึ้นมาครับ มาลุกขึ้นมาเดี๋ยวโดนคนอื่นนะไป ไปไปเล่นตรงโน้นตรงที่ไม่มีคนหรอกไปหาตรงน้าหลินนั่นไป ปั่นไปหาน้าหลินนะ เดี๋ยวรอแม่ก่อนแม่ไปดูรถให้ก่อน อะไรไหม มีรถไหมนะ ไปไปหาน้าหลินนะ เออเล่นตรงนี้ก็ได้ไม่มีรถนะเออ โอ้โห ปั่นไป ตุ่ม โอเคเอ้าโห อ่ะบ๊ายบายคลิปก่อน
บายบาย
วันนี้วันนี้
นี้
ฝากพี่ๆกดไลค์
วา นี้ ไหน
ให้น้องบาสด้วยนะครับ
มัด ด้วย
นะด้วยนะครับ
ด้วย
นะครับ
นะครับ
สวัสดีครับด้วยสวัสดีคร
ครับบายบาย
ับบ๊ายบาย